เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Phasmophobia นะครับซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของผมกับไอ้ภูเลยนะที่จะมาเล่นเกมนี้ <laughs> ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับปกติก็ดูแต่ชาวบ้านเขาเล่นนะครับดูแต่ Youtuber ท่านอื่นเขาเล่นนะครับซึ่งได้มาลองเล่นเองแล้วแบบเชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะแล้วคือเรื่องเรื่องกูมากันสองคนไงเออจะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าครับบอกเลยว่าโลกโลกโลกมากๆครับตอนแรกๆไปกูจะสวิตช์แล้วกูเปิดเอง
เฮ้ย โอเคโอเค
เฮ้ยใครเปิดประตูวะภู
ไม่ไม่ไม่ ยังไม่มีสัญญาณผีดูอยู่
แต่เมื่อกี้มีเสียงคนเปิดประตูนะ
เฮ้ย
<laughs> แสดงว่าใช่มึงไม่ใช่กูก็เป็นใคร
เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องฟันหัวมันสิ
ถ้าไม่ใช่มึงไม่ใช่กูแล้วใครล่ะ
นั่นสิบายบาย
เอโร่
เฮ้ย
where are you
ใจเนี่ย
ไม่ตอบว่ะผีมันไม่ตอบว่ะ ภูมึงคิดไง
เนี่ยไฟไม่ติดเลยอ่ะ
เออแสดงว่าตรงนี้ผีไม่ได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ผีไม่อยู่ไม่มาเปล่า
Patricia Taylor Patricia
หุ้ย มันไฟดับอ่ะ
ผีสับคัดเอาภู ไอ้เฮียเรียกชื่อปุ๊บมันดับไฟเลยว่ะ
เออ โอเคเราอย่าไปเรียกชื่อมันตอน
เฮ้ยเอ้ยภูภู ภูสัญญาณขึ้น
เฮ้ยสองขีด
แถวนี้แสดงว่าอยู่ลงรถผีลงรถภูเอาเอาสมุดโยนลงพื้นเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาสมุดโยนลงพื้นเลย เออโยนสัญญาณ อี เอ็ม เอส ไว้ โยนทิ้งลงไปเลยเปิดแล้วโยนทิ้งลงไป
รอด้วยรอด้วยไม่เห็นอะไรเลย
โอเค เปิดสวิตช์ เรียกชื่อปุ๊บมันดับไฟเลยเว้ยงั้นไปเอากล้องวิดีโอกันเถอะปะ
โอเคเราอย่าไปอ่ะเออ
มันน่าจะมีสัญญาณอะไรสักอย่างนะ เมื่อกี้ อี เอ็ม เอส มันขึ้นสองขีดใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไปเพิ่งมาลบหลู่มันตอนนี้
<laughs>
เล่นจิตใจเย็นเดี๋ยวหัวใจจะวายก่อน
เรายังไม่เซียนนะบาบอ
เดี๋ยวไปแป้งออกมาโหช็อกหน้าคอมตายเรียบร้อย
นะ นี่กล้องวิดีโอ
เอาข่าว
เดี๋ยวกูเอากล้องวิดีโอไปเองกูต้องผีลงรถแหละดูทรงแล้วล่ะ
เล่นคอม เก็บได้
เฮ้ยฝ่ายชั้นสองเปิดไอ้ผู้
เอาโอ้โหเอาอีกแล้วกูถ่ายรอเลยกูถ่ายได้ห้าครั้งอ่ะพี่
เอออย่าเดี๋ยวเพิ่งไว้ถ่ายหน้ามันเราต้องการถ่ายผีนะ quest ให้มีเกลือแต่เราไม่มีเกลือไงเรายังไม่มีตังค์ซื้อเกลือไอ้สัตว์ยังจนอยู่นะ แล้วเฮ้ยไอ้ภูใครดีกีตาร์
ไม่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 
เมื่อกี้มีเสียงคนดีกีตาร์เว้ย
เปิดไฟก่อนไหมพี่
เออเปิดไฟเปิดไฟ
วังเวงว่ะทำไมวังเวงอย่างนี้
ก็นั่นน่ะสินะ ผีเขียนไหม
น่ากลัวจุงเบย
ผีไม่เขียนด้วยภูเอ้ยหรือว่าไม่ใช่ลงรถวะเรามาชั้นสองดีกว่ากูรู้สึกว่าอาจจะเป็นชั้นสองก็ได้นะ
น่ากลัว เฮ้ย
ใช่ไหมมันเปิดเออมันเปิดประตูเล่นอยู่เว้ย
ให้เปิดตัว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยห้าห้า
ฮ่าไอ้เหี้ยภู
เฮ้ยเขียวเขียวเขียวแล้ว
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดินมานี่ดินี่ไงโยนเลยโยนลงมาเลย
โอ้ย
โยนโยนโยนลงมาตรงนี้ เดี๋ยวกูเอาสมุดมาเอง แสดงว่ามันอยู่ตรงนี้เว้ยผีอยู่ตรงทางเดินเลยเหรอ ห้าขีดบ้าบอจะเก็ตจะแดกหัวพวกกูปะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮียเอ้ยสัญญาณรถแล้วเหรอ
ใช่โอ้ยมาแล้วเพื่อน
เป็นไงบ้าง
อยู่ไหนฮะ
ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้เดี๋ยวกูถือกล้องเอ่อนี่แล้วกันเดี๋ยวกูตั้งกล้องก่อน กูตั้งกล้องเองน้อง
ไม่เป็นเสียงกักแกกกักแกกอะ
อ้าวเฮ้ย มึงไม่ได้เปิดไฟใช่ไหม
ไม่ได้เปิดไม่ได้กด
อ้าว
เฮ้ยห้า
โอ้ ฮ่าฮ่าให้ภูภูภูมันเปิดไฟเล่นภูไอ้ภู
เอ้ยเพื่อนรักใจเย็นเพื่อนรักเออเรารู้จักกันมานานเด้อเฮีย
ฮ่าฮ่า กูจะตั้งกล้องกูตั้งไม่เป็นนะมันตั้งยังไงวะเดี๋ยวนะ
เนี่ยเป็นยังไงอ่ะไม่เคยรู้ว่าก้มหน้าก้มหน้า
เฮ้ย กูตั้งกล้องแล้วกูตั้งกล้องแล้วกูตั้งกล้องแล้ว
ก้มหน้า
ไอ้ภูกูตั้งกล้องแล้วน้องเอ้ย โอเคเปิดกล้องเป็นสีเขียว ภูพูดเดี๋ยวกูไปหยิบสมุดรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไปด้วย
กูหยิบสมุดก่อน
อุ้ย ไปด้วยพี่นัท
<laughs> เออผูผีมันอยู่คนเดียวนี่หว่าภู
ตามอยู่
กูลืมไปเลยผีคนอยู่คนเดียวอาจจะต้องอยู่คนเดียวแล้วพูดคุยนะภู มึงคิดว่าไงการที่กูจะบูชายันตัวเองวะ
เฮ้ย
สัญญาณดังจัดเลยคนสมุดเข้าไปเลยเขียนให้หน่อยดิลูกอุ้ยประตูเปิด
ไม่ได้
ผีตอบสนองตอนอยู่คนเดียวเหรอฮะมันขนาดไหนกันเชียวว่าผีอะฮะ
ถ้าถ้าอยู่สองคนมันจะไม่ออกมาใช่ไหม
ใช่ภูไปออกไปข้างนอกเดี๋ยวกูเอง ไปดูไปไปไปที่รถเลยไปดูกล้องวงจรเลยเดี๋ยวกูคุยกับผีเองตัวเนี้ย
ว้ายพี่นัทใจเย็น เราต้องอยู่ด้วยกันดีวะพี่
อยู่ที่อะไรผีมันอยู่มันต้องมันตอบกับคนที่อยู่คนเดียวไงมึงต้องไปแล้วล่ะภู ไอ้ภูผีล่าไอ้ภู ผีล่าวิ่งวิ่ง
อะไรอะ
วิ่งกดชิปค้าง
เฮ้ย
เร็วมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินมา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 แล้วเข้าตู้เข้าตู้คนละตู้เลยมึงตู้ซ้ายมึงติดตู้นึงเลยมันน้องเอ้ยเข้าไปตู้
หลังเอาหลังเอา เข้าไงอะเข้าไงอะ
กดกดคลิกซ้ายค้างเปิดตู้ดิลากตู้เปิดแล้วเข้าไปแล้วก็ดึงตู้ไว้ด้วยนะดึงตู้ไว้เพราะผีเปิดตู้เป็นภู ไอ้น้องเป็นไฟฉายด้วยเงียบ ต้องเงียบเลยนะ
เฮีย
โอเคผีอยู่แล้วแล้วออกไป โอ้ยตายแล้ว <laughs> ตื่นเต้นไอ้เหี้ย
ยิบยิบเปิดกดถ่ายรูปไปหนึ่งที
เย็ดแม่ ผีเหี้ยนี่เฮ้ย
พี่น้าสับพี่น้าสับเอากันไหมสับเอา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 
มันมันมันสับอยู่แล้วสับอยู่แล้วแค่ไฟมันดับผีมาล่าไฟมันมันดับไฟเว้ยสัญญาณดังเนี่ยมันยังอยู่ตรงเดิมเลยภูมามามา
แล้วเมื่อกี้มันมายังไงแล้วทำไมเราไม่เห็นมันเลยอะ
มันมันคืออุ้ยห้าขีดว่ะ เขียนปะวะไม่เขียนสมุดเดี๋ยวกูลองคุยกับมึงมึงต้องไปอ่ะกูมึงต้องออกไปข้างนอกกูต้องคุยกับมันหรือไม่มึงก็แอบแอบในโรงรถไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูคุยอยู่คุยกับมันเองกูเองกูเองตัวเนี้ยเดี๋ยวกูเองปุญญวีคุยเอง
เฮียเขาน่ากลัวนะไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวกูเองน้องเอ้ย
เรื่องเกมเป็นเกมที่ไม่ไหวสุดแล้วเนี่ย
<laughs> Hello
แอบในตู้เจอ กุ้มกิ่วกุ้มกิ่ว
ผีดับไฟแล้วมันพูดงื้ยอะไรข้างหูกูไม่รู้อะ How are you เชี่ยมเปิดประตูเล่นใส่กูไอ้สัตว์กลัวน่ะ How old are you
เชื่อมันจะ ดุ้ง มันจะดุ้งแล้ว เออไอ้ผู้พิตาไอ้ผู้พิตา
<laughs> Why are you here
เฮียบ้าน
ไอสัตว์
เฮ้ยมีคนเล่น
มาเล่นเปียโน
เช่มีคนเล่นเปียโนมีคนเล่นเปียโน
เออมาเล่น มาเล่นเปียโนไอ้ภูไอ้ภูเปิดคัทเอาท์ให้กูหน่อยมันดับไฟทั้งบ้านเลยภูผีล่า
ไปแล้วเข้าตู้มาเข้าตู้มา
เข้าตู้ต้องเข้าตู้แล้วกูมาแล้วภู ภูมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเข้าตู้เร็วเข้าตู้เข้าตู้ไอ้สัตว์
เอาตู้แรกเอาแล้ว
โอเคกูเข้าอีกตู้นึงปึ๊บ เงียบ
เยอะแยะดึงตู้ฉัน
ไอ้ภูเดินอยู่
เสียงต๊อกแตกต๊อกแตก
เอ้ยหยุดแล้วแล้ว
เสียงเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้ผีอ่ะนี่มึงดุอย่างวะเหรอ
เพิ่ง เฮ้ยเสียงเสียงเสียงใครเดินอะ
เสียงมันเปิดประตูมันยังอยู่อยู่เลยอะแต่มันไม่ตอบอะทำไงดีอะ
พี่น้องแอบมาตู้อยู่เนี่ยต้องออกยัง
เออ ออกมาเลยออกมาเลยมาเลยมึงมึงลองมึงเวลาถ้าแอบอะปิดไฟนะแล้วก็แบบมึงลองลองเอาไฟส่องพื้นแล้วเปิดไฟ test ดูถ้าไฟแวบๆอะคือมันล่า ถ้าไฟไม่แวบอะคือเออแต่ภูไม่มีไฟฉายนี่ว่ะเดี๋ยวกูบอกเองเหมือนไม่ให้เราไปเลยว่ะภูออกไปข้างนอกก่อนไหมอาจจะมีไอ้นี่วิญญาณนะคือเราเนี่ยได้ออกไปข้างนอกก่อนเลยไปไปพักก่อนไปพักก่อน
ใช่ไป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  โอ้ยจ้า
เฮียไปเร็ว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 
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วติดติดโซฟาอะไรไม่รู้อะ
อ๋อเดินเร็วเดินเลย
โอเคโอเค
โอเคโอ้ยรอด
เอาแล้วจ้า
ไอ้เฮีย
เหี้ยมาดิฟาดถึงกูเอาต่อยกูหน้าดิมาไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียซ่าเลยสัส
เขาเราของอยู่
เฮียดิ
เขาเราของบวกนะเขาเราของบวก
โอ้ยดูดิมัน อี เอฟ เอส สิบขีดไปเลยภูสิบไปเลย
โห
ล่าเราดูตีกราฟโอ้ยขึ้นมาเจ็ดอีกแล้วว่ะพอเราออกมาปุ๊บเฮียนี่โอ้โหค่าสติกูเหลือยี่ห้าเฮียมันจะฆ่ากูไอ้ภูเมื่อกี้ ผีมันจะฆ่ากู
เออเอามาดีเนี่ย
เฮีย quest ไม่ผ่านเลยอ่ะเรายังไม่ได้เห็นหน้าผีเลยเอาไงเราอยู่ถ่ายรูปผีแล้วค่อยวิ่งจุกไหม
ได้
เดี๋ยวดูกล้องก่อนนะ อ่า นี่มันอินฟราเรด
เนี่ยท้าต่อยข้างนอกก็ไม่ต่อย
เนี่ยต้องดูกล้องเนี้ย มันจะถ้าถ้ามันมีมึงต้องคอยสังเกตมันจะมีวิญญาณลอยหรือเปล่า ถ้ามีวิญญาณลอยก็คือเรามันจะเป็นสปิมันจะมีแบบดวงวิญญาณเราจะได้เบาะแส
โอเค
สภาพเข้าปุ๊บปิดขังกูเลยอะทำไงวะมันดังดังห้าอยู่เลยวะเออลองส่องส่องดูดิภูแถวแถวข้างหน้าเราเนี่ย พวกตามประตูตามอะไรพวกเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูมีรอยแดงอยู่
เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคฉายไว้ฉายไว้เดี๋ยวกูถ่ายเดี๋ยวกูถ่ายรูปฉายไว้ฉายไว้ เออ โอเคลายนิ้วมือ โอเคนะเราได้ลายนิ้วมือแล้ว ดูไหม
ประตูไม่มีเอ้ยประตูมีรอยมือนี่ไงนี่ไง
ไหนไหนไหนนะ เออเออเออชัดเจนเลยฉายฉายไว้ฉายไว้ ไปหนีหนีหนีดีกว่าหนีหนีหนี
ไอ้สัตว์มา เออไม่อยู่แล้วจ้าต่อยกูรอไม้สัตว์มารออยู่
เอาดีกว่าเอาดีกว่าเอาดีกว่า
มามาหน้าสู้นี่ไงนี่ไง
โอเคเอ่อหลักฐานต่อไปอันที่สอง
เดี๋ยวไม่ใช่
fingerprint โอเครอยนิ้วมือ ผีที่จะไล่เราจะมีแค่ Banshee กับ Revenant เหรอ ไอ้เหี้ยตัวโหดด้วยนะ Revenant นะภูเกมนี้ Revenant คือตัวโหดด้วยมันเดินเร็ว
โอ้โห เอาอีกแล้ว
มันเดินเร็วแบบแป๊บเดียวหักคอได้เลยไงไอ้เหี้ยแล้วเราเล่นสองคนเนี่ยเจ๋งจะมัดเลยว่ะภู
เฮ้ย
เอ้ยไป
ตายคู่ไหมเนี่ย
เขา เขาเข้าไปดูสมุดไหมว่ามันเขียนไหมป่ะ
ตีไม่ให้เราด้วย
อ่ะเข้ามาอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันปิดแล้วขังกูคนเดียวเฮีย
<laughs> เอาเลยเดี๋ยวเอาเราข้างนอก
มัน
โอ้ยยังดังอยู่เลย
เออมันยกคัทเอาท์อยู่เหรอวะ ดูสมุดก่อนไม่เขียนออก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 ไม่เขียนไม่เขียนไปแล้ว เฮียกลัว
เอ้ยเจ้า
เปงปิด
มันดังห้าอย่างนั้นวะ
เออมันก็แสดงว่ามัน อี เอ็ม เอส level ห้ามันอยู่แถวนั้นตลอดเนี่ย มันยืนมองเราอยู่ได้เผลอแต่คือเราต้องถ่ายรูปผีไม่ได้เอาไงท้าทายเลยไหม
โอเคเอาเลย
ท้าทายเดี๋ยวกูถ่ายเองเดี๋ยวผีมาปุ๊บกูแชะเลยแล้วก็ตายไปเลยไง
เอ้ยช้าเลยไหมโอเค
เอ้ยแต่ว่า Banshee ออกซิเจนมันเรารู้สึกหนาวป่ะมันจะมีควันออกจากปากเราต้องคอยสังเกตไว้ในบ้านอะ
ไงต่อ
ถ้าตรงเราอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกหนาวก็แสดงว่า มันก็จะเป็น freezing อากาศติดลบ มันก็จะเป็น Banshee แต่ถ้าเกิดมันเขียนสมุดมันก็จะเป็น Revenant โอเคเลยสองเบาะแสละ
โอเค
พ่อมึงดังตลอดเลยเฮีย
อยู่นี่แหละ
ไอ้ผู้ ไอ้ผู้ล่าล่าล่า
เฮ้ย
ผู้มานี่มานี่ ผู้
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะ
ผู้ ไม่
เออมือ
ผู้
อ่า เดียคนน่ากลัวมือเน่า
ไอ้ผู้ตายออกมาอยู่ในห้องนี้ พูดไม่ พี่ออกไปแล้ว
โอ้
พี่จะต้องรอด
เป็นวิญญาณโอ้โห
ผู้ออกมาเอามาจากบ้านแล้วเอาไปยากลับบ้าน
อุ้มมันหักแขนน้องหักคอน้อง
เฮ้ยเฮียผู้โดนหักคอแล้วไอ้ผู้โดนหักคอเฮีย
เนี่ยมันหักแขนตายไอ้แก่
ไม่ต้องภูกูถ่ายรูปมึงกูถ่ายรูปมึงตอนตายมาแล้วกูถ่ายรูปมึงตอนตายมาแล้วมึงไม่
มาเป็นวิญญาณเหมือนกันและต่อยกันเลยมาไอ้เหี้ย
โอเคไอ้เฮียมันโหไอสัตว์แล้วมันอยู่ในห้องนั้นเข้าเข้าเข้ามาที่รถเลยกลับมารถเลย
ไปที่ไหน
มึงว่าตัวอะไรวะ
โอเค
มัน
ไม่รู้แต่เมื่อกี้มันเป็นน้ำเสียงเสียงเหมือนน้ำแข็งแกะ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 อะ
น่าจะเป็นเสียงเดินแหละเวลาเดินมันจะดังแกกแกกแกกเว้ยภู
ใช่ปะ ไม่ตอนตอนมันฆ่าน้องมันน้องอยู่ไหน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 ไม่รู้อะ
เออน่ะใช่มันพาไปงั้นแหละ กูว่านะเดาเลยไหมมึงว่าตัวอะไร
โอ้
Banshee กันเลยวันนั้น
น่าจะไม่เขียนสมุดอะตัวนี้ไม่เขียนสมุดอะ
เออ Banshee อ่ะ เดา Banshee ดีกว่าอ่ะ
จัดการเลยพี่นัทโอ้เหลือสามแล้ว
ขึ้นรถ ขึ้นรถมา <laughs> กูจะตายห่าแล้ว
พี่นัทตายแล้วพี่นัทเหลือศูนย์
อืมบายกลับบ้านดีกว่าถ่ายรูปผีก็ไม่ได้เฮียไอ้ผู้โดนผีหักคอดักหักคอไอ้สัตว์
เฮ้ยมันพูดไหนไม่รู้อะ
เฮียน้องกูน้องกูโดนหักดักหักคอเฮีย ตายไปแล้วไอ้ผู้
เอ้ยเอ้ยพี่แต่มันแต่มันไม่ได้ง่ายจอมันมันจะเป็นมือเข้ามา
เออเฮ้ย Banshee ได้ตังค์ด้วยถูก
สวย
ถูกประเภท
ได้สิบห้าบาท
ได้
รวย
สี่สิบ
กูรวยแล้วมา
ถ่ายรูปได้นี่ไงถ่ายรูปสองรูปรูปได้ยี่สิบบาท ถ่ายรูปลายนิ้วมือ
I'ma make this time go Rolex. I'ma make this time go Rolex. Listen right here, little mama, you bad. The way I make it feel like you just got the bag. That Benny and that Gucci, you know that I am. I ain't tryna brag.